สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ฟองนะคะก็ของพี่นะคะ ก็ได้มาระดมทุนกันที่ Terminal นะคะห้างใหญ่ใจกลางเมืองหลวงของเรานะคะก็วันนี้พวกพี่นะคะทุกคนเลยมาตั้งแต่ 10 โมงตั้งแต่ห้างยังไม่เปิดครับก็มา loading นะคะเพื่อเราจะมาระดมทุนกันนะคะ ที่ Terminal นะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ทุกคนนี่แข่งขันกันบอกบุญกันมากเลยนะคะ ก็เชิญน้องๆไปดูบรรยากาศแล้วก็สีสันความเคลื่อนไหวของการบอกบุญระดมทุนปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัมของพวกเราค่ะตามพี่มาเลยค่ะ
พบเธอ ทุกสิ่งเปลี่ยนไปแล้วเพราะเธอ ยิ่งที่ตัวฉันไม่เคยพบเจอสิ่งนี้จากใคร เธอพร้อมจะก้าวไป กับฉัน
น้องๆคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ประธานชมรมกันนะคะ หรือว่าพี่บิวนั่นเองนะคะ เดินตามพี่มาเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่บิวค่ะพี่สวัสดีค่ะ ก็อยากจะสัมภาษณ์พี่บิวว่าบรรยากาศของการบอกบุญระดมทุนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้นะครับก็เรื่อยๆนะครับก็ทุกคนนะครับก็ให้ความสนใจมากนะครับก็มีเด็กน้อยนะครับมาหย่อนกล่องเรานะครับก็ทานข้าวเสร็จก็อาจมีมาหย่อนบ้างครับเล็กน้อยแต่ก็เรื่อยๆครับคือเหมือนกับ เป็นการบอกบุญให้คนทั่วไปใน Terminal นะครับได้รู้ครับว่าชมรมเรานะครับก็มีส่วน กิจกรรมที่ดีๆนะครับมาให้ประชาชนนะครับได้ทำกันนะครับ
คำตอบนั้นอยู่ไม่ไกล แค่ลองมีความรักดูสักที Yeah ก็ตั้งแต่
ไปไหนคะ
เราจะไประดมทุนกันครับ
ไปด้วยนะ
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
สิ่งเปลี่ยนไปแล้วเพราะเธอ อย่างที่ตัวฉัน ไม่เคยพบเจอสิ่งนี้จากใคร เธอพร้อมจะก้าวไป กับฉันหรือเปล่า มองโลกที่สวยงามเคียงข้างกัน
สวัสดีครับ ก็พี่แซงเองนะครับ วันนี้พวกเราก็มาระดมทุนกันเป็นวันที่2แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยนะ ก็คนคึกคักมากเลยนะครับที่บูธเราก็คนคึกคักเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาพักของพี่แล้วนะครับต้องไประดมทุนต่อแล้วสิ บ๊ายบายครับ
แล้วบรรยากาศของวันที่2เป็นไงบ้างครับ
น้องๆที่ไม่อยากจะเอ่ยถึงบรรยากาศของวันที่สองเลยไอติมอร่อยมากค่ะ ไม่ใช่ต้องถามพี่โสนะคะว่าบรรยากาศของวันที่สองเป็นยังไง พี่โสคะบรรยากาศของวันที่สองเป็นยังไงบ้างคะ ไอติมอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะพูดในถึงงานบอกบุญระดมทุนค่ะ คนเยอะ ใช่ค่ะยิ่งวันนี้เป็นวันแม่นะคะน้องๆแบบบรรยากาศคนนี่เยอะแยะค่ะทั้งชาวต่างชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะ ที่ที่อยู่หน้าบูธระดมทุนบอกบุญกันนะคะ ตามพี่มาเลยค่ะ
ป้ายไฟ
ป้ายไฟนะคะป้ายไฟใน iPad นะคะ ร่วมบุญปล่อยปลานะคะ
ชั่วโมงนี้ ยังวิ่งตามความรัก ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน ชั่วโมงนี้ เธอก็เป็นอย่างฉัน เราสองคนมีอะไรคล้ายกันฉันฝากให้เธอ
ก็ดีครับมาวันนี้ผมมาวันแรกเลยความจริงเข้ามากัน3
กลับไป ลองคิดดู
วันแล้วพอดีผมกลับบ้าน
เธอรอผู้ชายของเธอ
ไปหาคุณแม่ มาวันนี้ก็ปลื้มครับได้เห็นน้องๆพี่ๆมาช่วยกัน
ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน
ระดมทุนปล่อยปลา
คนที่พร้อมจะหลับตาและพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน อยากเป็นผู้ชายของเธอ ให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉัน ตอบได้ไหมว่าได้ไหม ได้ไหมมาเปิดใจมารักกัน
นี่
และคืนนี้
Yes.
จะได้มีความหมาย
Yes.
มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัวใจ และมีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน
นะครับผมเมื่อกี้ก็มีคนต่างชาตินะครับผมเป็นคนญี่ปุ่นกับคนไทเปนะครับผมเป็นคนไต้หวันเป็นคนจีนนะครับผมมา
เธอบอก
สอบถามบูธของเรา
อังกฤษด้วยใช่ไหมคะ
ผู้ชาย
ใช่ครับผมก็อธิบายเลยว่าเราทำความดีอะไรนะครับผมมาร่วมในการปล่อยปลานะครับผม
ของเธอ ฉันเองก็รอผู้หญิงในฝัน
เรามาจากที่ไหนแล้วก็เราทำกิจกรรมอะไรดีๆ
คนที่พร้อมจะหลับตา
ร่วมกันบ้างนะคะเขาก็สนใจค่ะ
และพร้อมจะตื่นมาพร้อมกัน
แล้วก็ ให้ร่วมบุญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากเป็นผู้ชายของเธอให้เธอนั้นเป็นผู้หญิงของฉั
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับโอ้โหเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
น ตอบได้ไหมว่าดีไหม
เป็นอะไรที่คลึกครื้นมากเลยใช่ไหมคะ
ที่ไม่มาเปิดใจมารักกัน
เนี่ยค่ะอุปสรรคของการบอกบุญนะคะ ก็ชีวิตอะไรนะ อุปสรรคในชีวิตจะมาลายหายสูญ
และพรุ่งนี้
คุณศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ใช้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไปค่ะ
จะได้มีความหมาย
ค่ะก็ขอเอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ
มีเสียงเพลงดังอยู่ในหัว้ใจ
เย
และมีเสียงเรา ผลัดกันบอกรักกัน
ระดมทุนที่ Terminal 21เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ฉันและเธอ ผลัดกันบอกรักกัน
และขอขอบคุณ
ช่วงนี้
Terminal 21 ค่ะ
ยังนิ่งตามความรัก
รู้ตัว
ดูยากเย็นทั้งที่ไม่น่ายากแค่อยากรักใคร อยากมีใครสักคน